สวัสดีครับฟูจิฟูจิซากิครับเขาเปลี่ยนอาชีพจากคนที่ทำงานในเมืองกลายเป็นเกษตรกรและภายในสองปีประสบความสำเร็จจากที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเขาทำได้ยังไงไปดูกันเลยครับมาที่จังหวัดยามางาตะเทนโดชิเขามาเปิดบริษัททำต้นหอมโดยเฉพาะเลยครับต้นหอมที่สูงใหญ่เขาทำได้ไงเป็นต้นหอมที่ขายทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยและปัจจุบันนี้มีรายได้สองร้อยล้านเยนก่อนหน้านี้ทำงานอะไรท่านบอกว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินทำธุรกิจให้คนกู้เงินครับจุดเริ่มต้นจากพ่อแม่ของภรรยาบอกว่ามาช่วยงานที่บ้านหน่อยก็เลยมาเริ่มจากการช่วยเหลือและก็ตัดสินใจว่าภายในสามปีถ้าเป็นที่หนึ่งไม่ได้จะเลิกการเกษตรก็เลยลองมาลุยดูแล้วภายในสองปีประสบความสำเร็จเป็นที่หนึ่งในวงการต้นหอมครับใช้พื้นที่ ห้าจุดสี่ เฮกตาร์หนึ่งในญี่ปุ่นไปเลยทั้งทั้งที่ตัวเองไม่เคยรู้เรื่องการเกษตรเลยธรรมดาต้องมีคู่แข่งแล้วทำไมถึงต้องมาเลือกการทำต้นหอมท่านตอบว่าจะทำยังไงให้เป็นที่หนึ่งถ้ามีคู่แข่งเยอะโหเขาคิดค้นกันมาเป็นสิบสิบปีเราไม่สามารถชนะเขาได้เราต้องเลือกงานที่มีคู่แข่งน้อยๆครับเคล็ดลับความสำเร็จถ้าเป็นต้นหอมนะครับเราไม่สามารถรู้หรอกว่ามันมาจากประเทศอื่นไม่มีใครรู้เรื่องลึกซึ้งขนาดนั้นโดยเฉพาะต้นหอมเนี่ยเราจะดูว่ามันเจ๋งหรือไม่เจ๋งมันอยู่ที่ความยาวและความอ้วนของมันเท่านั้นเองดังนั้นถ้าทำต้นหอมแล้วมันอร่อยก็จะมีคนอยากจะซื้ออย่างแน่นอนเพราะไม่มีคู่แข่งเราจะทำยังไงครับก็คือเข้าไปในตลาดที่คนอื่นยังไม่เจาะลึกนั่นเองนี่คือคำตอบสำคัญเลยเขาก็มาคิดก่อนว่าอะไรที่มีตลาดและอะไรที่มีคู่แข่งน้อยเขาถึงเลือกงานนี้ถ้าทำต้นหอมคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้รสชาติที่แท้จริงกันเรามาทำต้นหอมที่มีรสชาติที่มันอร่อยไปเลยเราจะได้เป็นที่หนึ่งในประเทศญี่ปุ่นซะเลยนั่นแหละคือการหาการตลาดนั่นเองครับดังนั้นท่านจึงคิดค้นเรื่องต้นหอมอย่างเดียวเลยความหวานเขาบอกว่าถ้าเกินสิบสามก็ถือว่าเป็นผลไม้ไปแล้วนะแต่ของที่นี่ความหวาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่ครับพอกินบอกโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยแล้วพอสักพักหนึ่งก็จะมาเผ็ดทีหลังกุญแจสำคัญอีกข้อหนึ่งคือการตลาดครับต้นหอมนี่น่าสนใจนะมันต่างกับผลไม้เพราะถ้าเป็นผลไม้ก็จะถูกตีราคาไปแล้วแต่ต้นหอมเนี่ยสามารถเพิ่มราคาได้เลยนะราคามันไม่มีเพดานแต่ถ้าทำผักไม่มีคู่แข่งเราขายได้ราคาที่สูงขึ้นซึ่งคนอื่นคิดไม่ถึงกันยอดขายจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าตัวเลยตอนที่ทำงานในเมืองเขาก็เอาไอเดียเกี่ยวกับกู้เงินเนี่ยเอามาคิดต่อว่าเราจะต้องมีการตลาดที่ดีก็จะทำให้คนซื้อเยอะเพราะฉะนั้นชาวเกษตรไม่มีการทำการตลาดเลยขายไม่ค่อยได้กันครับใช้ไอเดียที่เคยมีอยู่เอามาผสมกันนั่นเองงานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้คุณจะมี skill อะไรต่างๆที่จะเอามาใช้ในอนาคตของคุณได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรไม่ใช่ว่าผลิตอย่างเดียวต้องรู้จักขายให้เป็น และต้องสร้างแบรนด์ให้เป็น เลยใช้วิธีการไปขายที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตโดยตรงเลย ไม่ต้องไปหาพ่อค้าคนกลาง ไปขายเองโดยตรง โดยการไปต่อรองเรื่องความอ้วน ความยาวและความอร่อย คุยกับผู้ขายโดยตรงเลยครับ ใช้ skill ความสามารถตอนที่ทำงานเป็นคนปล่อยกู้ ถึงขนาดมาคุยกับเจ้าของห้าง คุยถึงเรื่องวิธีการห่อ คุยถึงวิธีการใส่กับเจ้าของเลย เพราะเจ้าของเขาก็อยากขายดี เพราะนั้นเกษตรกรก็มีการมาประชุมกันแบบนี้ ธรรมดาแล้วมีคนแบบนี้ไหมท่านเจ้าของบอกไม่เคยมีคนแบบนี้นะ คือใส่ใจจริงๆ ถึงขนาดพูดถึงการ packing แล้วมาคุยกับเจ้าของ จากการคิดค้นแล้วครับ สมัยก่อนจะเป็นแบบกว้างๆแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบแคบๆเวลากำดูเนี่ยจะรู้สึกว่ามันใหญ่ ก็เลยเปลี่ยนซองจากที่เป็นแบบยาวให้เป็นกำได้ จะทำให้รู้สึกว่ามันใหญ่และหนักกว่า ใส่ใจขนาดนี้ถึงทำให้ขายแตกต่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เมื่อเก็บสะสมเป็นเป็นปีก็จะขายแตกต่างกันเยอะเลยครับ ทดลองให้ถือกันจริงๆเลย ถืออย่างนี้ทำไมมันรู้สึกหนักกว่า ถือแบบนี้ทำไมรู้สึกเบาต่างกันเลยอ่ะ ด้านนี้หนักกว่า เออ ด้านนี้รู้สึกเบา ผมก็เลยต้องเรียนรู้และก็คิดค้นเรื่องการห่อด้วย ตอนนี้กำลังเรียนพัฒนาเรื่องการห่อถุงแบบนี้ด้วย นี่คือสิ่งสำคัญเลย และการตลาดดีจึงขายได้ปีละ ห้าหมื่น กล่อง และคิดค้นพันธุ์ใหม่ต่อนะ ธรรมดาแล้วนะฮะ ปลูกเดือนสี่เก็บเกี่ยวเดือนสิบ แต่นี่ครับพันธุ์ใหม่ปลูกเดือนสิบเก็บเกี่ยวเดือนสี่ แสดงว่าคุณสามารถปลูกแล้วใช้ได้กินได้ตลอดปีเลยอ่ะ ธรรมดาเอาแบบพันธุ์ใหม่เป็นแบบนี้ตลอดปี ลองคิดดูครับว่าคนนี้เดิมทีไม่ใช่เกษตรกรนะทำงานเป็นคนให้กู้เงิน แต่ทำอะไรก็สำเร็จหมด เพราะเป็นคนที่ใส่ใจจริงดูรายละเอียดเก็บรายละเอียดครับ ธรรมดาเกษตรกรธรรมดาไอ้ต้นหอมนี้สามารถกินได้เฉพาะในฤดูกาลเท่านั้น แต่นี่กินได้ตลอดปี สร้างพันธุ์ใหม่แบบนั้นเลย จากคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะทำได้อ่ะเจ๋งไหมฮะ เปลี่ยนจากงานปล่อยกู้เงินเป็นเกษตรกรแล้วประสบความสำเร็จ นี่คือ case study ที่น่าสนใจมากๆครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท ฟูจิ ฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ